ขอต้อนรับน้องอิงฟ้า น้องใหม่ของแผนกเราจ้า
อิงฟ้า
พี่ไอทำอะไร
อิงฟ้า อิงฟ้า อิงฟ้า
พี่ไอตะคอกใส่ฉันทำไม ถ้าพูดดีๆไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดค่ะ พี่ไอทำอะไร ปล่อย บอกให้ปล่อยไง ปล่อย บอกให้ปล่อยไงนะ
พี่แอน มีสายเข้า สงสัยเจ้านายโทรมาแน่เลย
โอ๊ย นี่พี่ทำบ้าอะไรของพี่เนี่ย ทำแบบนี้ฉันเสียหายนะ
เราเป็นแฟนกันนะ จะอายทำไม
คนอื่นเขาไม่รู้นี่ว่าเราเป็นแฟนกัน
พี่ขอโทษ แต่ที่พี่ทำไปอ่ะ เพราะว่าเป็นห่วงอิงฟ้านะ
ทำไมเป็นแบบนี้
ทีนี้รู้หรือยัง ว่าทำไมพี่ถึงอุ้มอิงฟ้ามา พี่ไม่อยากให้อิงฟ้า ต้องโดนหัวเราะเยาะเพราะคนอื่น พี่ทั้งรัก และก็เป็นห่วงอิงฟ้ามากเลยรู้ไหม พี่ทำดีขนาดนี้ ไม่มีรางวัลให้พี่บ้างเหรอ งั้นคืนนี้ ให้พี่ไปค้างที่ห้องได้ไหม ตั้งแต่เราคบกันมา อิงฟ้าไม่เคยให้พี่เข้าห้องอิงฟ้าเลยนะ นี่ อิงฟ้ารักพี่จริงๆใช่ไหม
ถ้างั้น วันนี้ตอนเย็น ให้หนูทำอาหารตอบแทนพี่ดีไหม
แล้ว ให้ค้างด้วยไหม งั้นพี่ไปก่อนนะ แล้วหลังเลิกงานเราเจอกันนะ
ค่ะ แล้วกระโปรงไปเกี่ยวอะไรตอนไหนเนี่ย
อิจฉาจังเว้ยได้อุ้มสาวด้วยว่ะ
หุบปากไปเลย งานเสร็จหรือยัง
นายจะไปว่าพวกมันได้ไง คนที่ผิดอ่ะคืออิงฟ้าต่างหาก ใครใช้ให้ใส่กระโปรงสั้นมาทำงาน แบบเนี้ย ตั้งใจมายั่วผู้ชายชัดๆ
ท่าทางพี่แอนจะไม่ค่อยชอบพนักงานคนใหม่เลยนะครับ
ก็พี่หมั่นไส้มันอีก วันๆเอาแต่แต่งตัวสวย <laughs> ผู้หญิงแบบเนี้ยเจอมานักต่อนักแล้ว ใช้เต้าไต่แน่นอน ขอต้อนรับน้องอิงฟ้า น้องใหม่ของแผนกเราจ้าทุกคน เย้ กินเยอะๆนะจ๊ะน้องอิงฟ้า
ขอบคุณนะคะพี่แอน ดีใจจังที่ทุกคนต้อนรับฉัน ฉันสัญญาว่าจะไม่เป็นภาระให้ทุกคนนะคะ และฉันก็จะตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะ
มาทุกคนชนแก้วกันหน่อยจ้ะ <laughs> อิงฟ้า ต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าอิงฟ้ามีปัญหาอะไรเนี่ย ก็ปรึกษาพี่แอนได้ทุกเรื่องเลยนะจ๊ะ คิดซะว่าพี่แอนเนี่ยเป็นพี่สาวอีกคนหนึ่งของอิงฟ้านะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะพี่แอน
จ้ะ มากินกันดีกว่า ปลาเผาอร่อยมากเลยนะ
ไกลไหม
อ้ำป้อนเลยป้อนเลยอ้ำ เอา อร่อยไหม พี่ไม่ชอบมัน ได้ยินไหม ว่าพี่ไม่ชอบมัน
พี่แอนคนที่ใจดีคนนั้นหายไปไหนหรือนี่คือนิสัยจริงๆของพี่แอน
พี่แอนพี่แอนทำไงดีอะ
ทำไม
ผมซิปแตก พี่แอนผมต้องเข้าประชุมกับลูกค้าแล้วอะทำไงดีครับ
ใจเย็นๆก่อน อืม เอานี่ไปใช้ก่อน
ขอบคุณครับพี่
ไม่คิดเลยนะว่าคนที่ทำให้ฉันอับอายคือพี่
ถ้าใช่ แล้วจะทำไม
พี่ทำแบบนี้ทำไม ไหนพี่บอกว่าพี่เป็นเหมือนพี่สาวของฉันไง
ตอนแรก ฉันคิดว่าเธอเป็นคนดีนี่ ใครจะรู้ว่าเธอแกล้งทำตัวใส่ซื่อ ตัวตนที่แท้จริงของเธอ ก็คือยั่วยวนผู้ชายไปทั่ว
ฉันเนี่ยนะ ยั่วยวนผู้ชาย
ใช่
ว้าวคนสวยมีขนมมาแจกด้วย
ฉันทำเองเลยนะคะ ลองชิมได้นะคะจะได้รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
สวยแล้วก็ใจดีเหมือนนางฟ้าเลยอ่ะ ไม่เหมือนคนบางคนแถวนี้เลย
แก่ก็แก่ดุก็ดุไม่เห็นมีอะไรดีเลย
นี่ ปากดีนักนะทำงานให้เก่งเหมือนปากด้วย
ครับ
พี่ไอ้ทำอะไรอ่ะ ร้อนร้อน ร้อน
ต้องรีบเอามือไปแช่น้ำแข็งนะ ไม่งั้นมือจะพอง
ไอ้มันไม่ชอบพี่หรอกพี่ตัดใจเถอะอย่าไปอิจฉาอิงฟ้าเขาเลย
ใช่
เธอไม่ใช่แค่อ่อยผู้ชายไปทั่ว แต่เธอ ยังคิดจะแย่งแฟนฉันอีกด้วย
แฟนพี่ ใครคือแฟนพี่คะ
ก็นี่ไงแฟนฉัน
พี่แอน พี่แอนพูดบ้าอะไรครับ ผมเป็นแฟนพี่ที่ไหนครับ
ไอ้ และที่เราอยู่กินกันมาล่ะ
ฮะ อยู่ด้วยกันเหรอ
เรื่องจริงเหรอคะพี่แอน แล้วที่พี่มาจีบฉัน พี่บอกว่าพี่ไม่มีใคร พี่ตัวคนเดียว พี่โสด100%ที่พี่โกหกเหรอ แล้วที่พี่พาฉันไปเที่ยว พาฉันไปดูหนัง พาฉันไปกินข้าว นี่มันหมายความว่าอะไรอะ
อิงฟ้า อิงฟ้าฟังพี่ก่อนนะ พี่อธิบายได้
แล้วที่นายบอกว่า ลูกค้ารายใหม่ ชอบนัดนายไปพบหลังเลิกงาน แล้วนายก็กลับบ้านดึกๆ นายอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่านายไปอยู่กับอิงฟ้า แต่ที่ฉันยอม เพราะว่าฉันรักนายไง
อ้าวเฮ้ย คดีพลิก
เวรแล้วไง
พี่มันเลวมากเลย ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง มีแฟนอยู่แล้ว ยังมาจีบคนอื่นอีก
ที่ผ่านมา ฉันคิดว่านายรักฉัน ดี เป็นแบบนี้ก็ดี ถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็เลิกกัน แล้วนายก็ไปเก็บข้าวของออกจากห้องของฉันด้วย ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องมายุ่งกันอีก
โถพี่แอนครับ พี่แอนอย่าทำอย่างนี้สิครับ นะครับพี่
พี่แอนเขาไม่เอาแกแล้ว แล้วแกก็ไม่ต้องมาจีบฉันนะ ฉันไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้
โอ้โห อิงฟ้า อิงฟ้าอย่าทิ้งพี่นะ นะนะอิงฟ้านะ ฟังพี่อธิบายก่อนนะ นะ นะนะ นะ
ปล่อยฉัน
พี่แอนครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เป็นแบบนี้ได้ไงวะเนี่ยว้าย
เป็นไงล่ะ พอรูปหล่อ
สมน้ำหน้าไหมล่ะ
โถ่ เฮ้ย เป็นแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย สวัสดีครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับละครสั้นสนุกๆของพวกเรานะครับ วันนี้ไอซ์ก็มีคำถามมาถามทุกคนอีกเช่นเคยนะครับคำถามมีอยู่ว่าทำไมพี่แอนต้องคอยกลั่นแกล้งอิงฟ้าครับ ตอบได้หรือเปล่าครับ ถ้าตอบได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้ไอซ์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ